พี่น้องเดี๋ยวลุงปีเตอร์นะครับ ได้ขนมมาจากลูกอีสานนะครับ หรือว่าคนอีสานพลัดถิ่นนะครับเนาะไปอยู่ไต้หวันนะครับน้องชายนะสนับสนุนลุงปีเตอร์ก็เลยเอาเงินไปซื้อขนมมาแจกเด็กน้อยนะครับ ส่วนหนึ่งเดี๋ยวไปเอาขนมก่อนนี่ขนมขนมมาแจกเด็กน้อยครับเข้าแถวเข้าแถวเด็กน้อยเข้าแถวเร็วเออเข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวเออนี่เข้าแถวนี่เข้าแถวนี่ตามช่องนี่เออต้องต้องจ้างามๆเด้อเออเอาเอาก่อน
นบนบนะแม่
นบกัน
นบไปนี่
ครับจ้าครับโอ้เฮ็ดงามอยู่ว่ะศิลปะเฮานี่โอ้ขยุกยังงามโอ้ยครับจ้าก่อนนบก่อนเอ้ยเด็กน้อยเห็ดเปลี่ยนนะครับโอ้เทื่อหน้าต้องเอามาหลายกว่านี้เด็กน้อยได้กินขนม
แม่นมเหรอ
จ้าเทื่อหน้าต้องได้หลายกว่านี้เอออาจจะมีสปอนเซอร์นะครับ เอฟ ซี สนับสนุน เอฟ ซี สนับสนุน
แค่แค่ไร
วันนี้ยังเออจ้าจ้ากินน้ำกันยำเล่นยำเล่นยำเล่นเด้อยายเด้อเอาผู้บ่าวกินน้ำเด้เออผู้บ่าวไปกินน้ำกันเฮามานั่งใต้ยำเล่นยำเล่นบรรยากาศม่วนๆครับพี่น้องครับก็คือเป็นความสุขน้อยๆนะครับพี่อ่ะพี่เอาขนมเร็วๆพระเอกค่ะพระเอกพระเอกยอดวิวร้อยล้านนี่มานี่เอาขนมเอาเอาไปสองห่อเลยเจ้าครับพิเศษน้องชายพระเอกร้อยล้านพระเอกร้อยล้าน
นบมาเลย
เอาลงอ่ะ
นบมานบมา
จ้า
นบเดี๋ยวไปนั่นนบเบิ้งนบกันนบเลย
จ้า อืม
รับขนม
ไปแล้วได้ขนมกันกินกันซุคนล่ะครับพี่น้องเอ้ย ถึงสิบ่หลายนะครับ แต่ก็น้ำใจน้อยๆนะครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณอีสานพลัดถิ่นนะครับ น้องชายจากทางไต้หวันนะครับ สนับสนุนเงินมา อืม พอได้ซื้อขนมมาแจกเด็กน้อยนะครับ พี่น้องครับ ลุงปีเตอร์ก็เดินทางมาไกลไกลๆอืม ไกลอยู่เดะครับเดะ อืม เพื่อสิมาฮอด <coughs> บ้านนี้ก็โอ้บ่ธรรมดาครับ ไกลเติบเนาะ เดี๋ยวสิขับรถไปหาลุงเอกจักหน่อยก่อน
ไม่เป็นเนี่ย
ปั๊มมา
โอ้ สบายดี
สบายดี
เอาล่ะครับพี่น้องบัดนี้นะครับเฮาก็สิมานั่งซิมหน่อไม้ที่น้องคำแก้วเพิ่นต้มให้ อันนี้แม่นหยังน้อนี่
แจ่ว แจวแจวเป็น
แจ่ว แจ่วเด้อครับพี่น้อง แจ่วหัวโปกนะครับ เออ จ้ำหลายโปกหลาย จ้ำน้อยโปกน้อยครับพี่น้อง
อืมจำแจวแจวนะ
ข้าวเหนียว นะน้องคำแก้วกินนำกันเฮา
แจวบ้านนอก
ผู้ละคำสองคำเนาะ
อืม
น้องคำแก้วนี่ได้ยินข่าวว่าเพิ่นเป็นนางเอกช่อง
อยู่เมืองมหาชัยนี่ล่ะ
เอกคนหลงทางบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะครับพี่น้องครับได้ยินว่ายอดวิวเพิ่นประมาณสองสามล้านพู้นเดะ
อยู่ในฮี
อันนี้คือเรากินแบบใดนี่น้องคำแก้ว กินเข้าไปเลยบ่
จำเจียว
จ้ำกับแจ่วนี่ โอ้ หอม หอมบักพริกคั่ว แล้วก็น้ำ น้ำ น้ำปลาจักหน่อยหอมหอม โอ้ นัวขนาด อื้อ แซ่บ บ่ขมเนาะ อืม เวลาลุงปีเตอร์กินอยาก อยากโขจักหน่อย จ้ำอิหยังก็อย่าจ้ำหลาย เพิ่นก็บอกอยู่ว่าอย่าจ้ำหลายเด้อมันเค็ม
แจวว่าปูแจวบ่แจวว่าปู
อันนี้เป็นส้มหยังนี่ครับส้มช้างบ่
หมู
ส้มหมู อืมนึกว่าส้มช้างดีใจเบิด มาเด้อพี่น้องเด้อนะ อย่ากลืนน้ำลายนำติล่ะ อืม เบิ่งซื่อๆให้เบิ่งซื่อๆตั้งใจเบิ่งในโทรทัศน์ฮะ อืม เบิ่งในโทรทัศน์จอใหญ่ๆก็เบิ่งซื่อๆแหน่เบิ่งข้อยกินเนี่ย อืม อย่ากลืนน้ำลายนำกันแล้วกัน ฮะ อย่าสิกลืนน้ำลายนำเราเลยเนาะ กินเบิ่งมันสิแซ่บเด้พี่น้อง เห็นบ่ผมกินหลายคำเด้ เป็นตาแซ่บอยู่ไหมแม่ผมกินน่ะ
โอ้แจ่วตำมันเนาะบ่บ่แม่นตำในเมือง
เนาะ คือ
เออสิบ่อยากนัวปานใดบ่จังมื้อนี้บ่นัวอยู่บ่
คือยอมรับเลยว่า นัวแล้วก็บักพริกเพิ่นนี่มันสิแบบว่าคั่ว หอมหั้นน่ะ หอมธรรมชาติ หอมบักพริกธรรมชาติเลย อะ อิ่มแล้วบ่ เอาอีกจักหน่อยนะสักคำหนึ่ง ยั่วน้องเรากินแล้วย้านเราตุ้ย <laughs> แซ่บอีหลีนี่ จ้ำจนโปกไปเลยเขาเรียกว่าแจ่วหัวโปก สาเหตุที่เขาจะฮ้องแจ่วหัวโปกมันเป็นนำหยังแม่
อืม
เขาคือฮ้องแจ่วหัวโปก
มันมันบ่มีหยังติเออมี
อ๋อ มันมีแต่บักพริก
มีแต่หมกเผ็ด
น้ำปลาแม่นบ่
น้ำปลา อืม
เขาจะฮ้องหัวโปก
หัวโปก
เรานึกว่าเขาจะใส่ผงนัวหลาย อืม เอ้า พี่น้อง
สบายดี
พี่น้องครับ อันนี้คุณแม่นะครับเด้อ
อืม
เพิ่นก็อยู่เรือนนี่พอดีพอดีเลย ลุงปีเตอร์ก็ได้รับการสนับสนุนนะครับ
อืม
จากบริษัท ดี Wisdom Coffee นะครับ เพิ่นฝากกาแฟมาปั่นให้ซิมนะแม่
ขอบใจลูกขอบใจ
โดยลองซิมเบิ่งซะก่อนเด้อ
ขอบใจ
คันแซ่บ
อืมแม่แม่กินแล้วหักชนิดอันขาวนั้นแม่กินสามสี่ห้าหกถุงแล้วลูก
คันอยากได้อีก อ๋อ
หากว่าแม่ชื่อเป็นโสบนั้น
โดย
อ่า
เออ คันว่าลองซิมอันนี้แล้วรู้สึกว่าดีแซ่บ สั่งกับนางจ้อยได้เด้อ
โดยโดย
โดย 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 เออ
ลุงแม็กให้เจ้าตลอด
โดย เอื้อยเพิ่นมาเติมน้ำมันนะครับ อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน อันนี้บ้านหยัง
ใหญ่ บ้านยมราชเหนือ
บ้านยมราชเหนือเนาะเอ้า
บ้านสวนสนุก
เดี๋ยวจั่งเจอกันเด้อ
โดยขอบใจหลาย
โดย โดยโดย โดย เดินทางปลอดภัย แวะมาเติมน้ำมันครับน้องสาวครับ อยู่ที่ปั๊มอิหยังอันนี้
ๆยมราชเหนือ
ยมราชเหนือ ฮ้องแบบนี้เลยบ่ ฮ้องเอาตามชื่อบ้านเลย บ่ได้มี อั่น ชื่อร้านว่าร้านน้องพรน้องหยัง
อืม
น้องชื่อว่าน้องหยัง
สุขสวรรค์
ฮะ
สุขสวรรค์
น้องสุขสวรรค์ เติมน้ำมันอยู่นี่คุมื้อบ่
แม่น
คุมื้อเลย ยามมื้อเช้าก็มาเติมอยู่นี่ ฮอดจักโมงฮอดจักโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า ฮอดจักโมง
ตอนเช้าเลยเปิดหกโมงปิดเลยปิดเจ็ดโมง
โอ้ ปิดเจ็ดโมงตอนแลงเนาะ เอ้า เติมให้เลาก่อน เดี๋ยวเราจั่งสิเติมนำเจ้าดอก อันแนวเติมน้ำมันเป็นหยังมันคือเป็นสีน้ำเงินซะ มันคือบ่เป็นสีแดง
เปลี่ยนหัว
เปลี่ยนซื่อซื่อบ่ นึกว่าเติมผิด คันเติมผิดแล้วพอแรงเนาะพ่อใหญ่เนาะ เราได้ยู้เลยเนาะ
อืม
<laughs> อันนี้เพิ่นมาจากการบ่นี่ สิเลิกเวียกแล้วบ่นี่
บ่เลิกละ
เลิกละ กำลังสิเมือบ่ มาแต่ไสนี่ เฮ็ดการอยู่หม้องใด
อ่านที่
อ๋อ บริษัทนี่เนาะ โดย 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 เอ้า เดินทางปลอดภัยเด้อ เติมน้ำมันจักหน่อยหนึ่งครับพี่น้องครับ ก่อนสิเดินทาง ต้องเพิ่มพลังให้รถซะก่อนเดะ เมื่อวานเราก็บ่ได้แวะมาเติมอยู่นี่เนาะ เพราะว่าเราบ่รู้จักว่ามีคนงามใจดีอยู่ปั๊มนี้
อืม
<laughs> บัดทีนี้น่ะ ถ้าว่ามีมื้อหยุดบ่
บ่
บ่มีเลย
เสาร์อาทิตย์มีแต่เปลี่ยน เปลี่ยนกันพัก
เสาร์ เสาร์อาทิตย์ เปลี่ยนบ่ ไผมาเปลี่ยน
ก็เปลี่ยนกันขายสองคน
เปลี่ยนกันไส ไสอีกผู้หนึ่ง โอ้ นี่บ่ สบายดี
โดย
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้ขาย ให้เจ้าขาย
บ่ก็ขายนำกัน
ขายนำกัน อ๋อ เพิ่นขาย
เปลี่ยนมือพักได้ขายคนเดียว
เปลี่ยนมือพัก บ่ มีครอบครัวแล้ว
ยัง
สาวโสดบ่นี่ แท้นี่หว่า ป๊าด สาวโสดเด้อ เพิ่นสิไปซื้อ เพิ่นสิไปซื้อเครื่อง ตลาดพุทธวงศ์นี่บ่
แม่น
โอ้
เออสิซื้อน้ำตาล
ตอนเช้าก็มีบ่ตลาดพุทธวงศ์น่ะ เช้าก็มีคนไปขายเครื่องขายของคือกัน หลายบ่
หลายแล้วแต่เช้าหลาย
เอ้า เรามาแต่ตอนแลง สำพ้อมันของน้อยน้อยเนาะ
มันเป็นบางมื้อ
เป็นบางมื้อ ขอบใจเด้อ เออ ตารักตารัก บ่ได้ตื้มง่ายดอกเลาว่า มายืนลมเราอยู่นี่แหละเลาว่า ตารักอีหลีเดะ เอ๊ะ เราความจำเราสั้นเว้ย จักซื้อจั่งใดเราลืมแล้ว น้องม่วง น้องม่วงก็ได้เนาะ โดย ๆ ขอบใจเด้อ เติมน้ำมันก่อนครับพี่น้องครับ ก่อนสิเดินทางต่อ ควายห้าหกตัว ไกลแหน่จักไปจากนี้ไป ไกลแหน่ โอ้ ไปเลี้ยงคือไปเลี้ยงไกลแท้ซั้น เอาไปฝากไว้ โอ้ เป็นถ้ำบ่ แถวนั้นมี มีภูเขาอยู่บ่ อ๋อ มีพี่น้องเลี้ยงนำกันจั่งซี้บ่ อ๋อ โดย ๆ ๆ เลี้ยงใส่กันเนาะ เอ้า เดินทางปลอดภัยเด้อ โดย ๆ เติมน้ำมันนี่แหละครับ สิบอกลาเลาแล้ว สิเดินทางแล้ว ยิ้มตลอด ยิ้มหวานตลอด สิ่งหนึ่งครับที่ลุงปีเตอร์อยากสิบอกพี่น้องนะครับในคลิปนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ Amazing สำหรับลุงปีเตอร์มากๆเลยทีเดียว เอ่อ พี่น้อง อ่ะ เดินทางปลอดภัย พี่น้องจำคลิปที่ลุงปีเตอร์ไปกินข้าวอยู่แคมป์ของได้บ่ อาจสิจำบ่ได้แล้วล่ะครับ เพราะว่ามันโดนมาก มันนานมาก มื้อนี้ครับ ดีใจแรงจนน้ำตาอยากไหลพู้นล่ะครับไป เออ น้ำตาไหลเลย เพราะว่าน้องม่วงที่เรากำลังถ่ายคลิปเพิ่นไว้อยู่นี่ เป็นน้องสาวที่ลุงปีเตอร์เคยมีโอกาสได้เว้าได้คุยได้จา แล้วก็ได้คุยกับพ่อกับแม่เพิ่นนำ เพิ่นชวนมากินข้าวอยู่เรือนเพิ่น แล้วเราก็ออกมามื้อนั้นคือเราบ่มีปากกาบ่มีอิหยังที่สามารถที่จะบันทึกได้ว่าเพิ่นอยู่ไสจั่งใดนะครับ แต่เพียงแต่ว่าจำเอาว่าเรือนเพิ่นอยู่ใกล้กับขัว สะพานยมราชเด้อ เออ สิฮอดขัว เรือนเราสิฮอดขัว ก็หากันจนบ่จักเท่าใด ปีผ่านมาบ่เห็นพี่น้อง มาเห็นมื้อนี้ครับ แล้วก็มีคนไปท้วงว่า เอ้า จื่อเจ้าได้อยู่ <laughs> เคยลงเจ้าอยู่เพิ่นว่า เพราะว่าก็เห็นอยู่ฮักแพง แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ เป็นสาวเป็นหลาวเป็นสาวเป็นหลาว เนาะ จั่งพ้อกันใหม่ เอ๊ มีของฝาก กินกาแฟอยู่บ่ อยากกินกาแฟ เนาะ เอากาแฟฝากจักหน่อยครับพี่น้อง กาแฟปีเตอร์เด้อ ฝากให้เพิ่น เอาไว้ส่งลองชิมเบิ่ง คันมันแซ่บ คันมันแซ่บสิซื้อให้เป็นเป็นไหนอยู่นี่เลย เจ้าเดียวในยมราชเลย เด้อ ลองเอามาขายเบิ่งเนาะ เทื่อหน้ามาเดี๋ยวสิซื้อมาฝากของฝากดีๆอยู่ร้านเด้อ บ่ลืมครับก่อนสิกลับนครพนมนะครับ ต้องไปแวะเบิ่ง เรือนยายเตี้ยซะก่อนครับว่าเพิ่นดำเนินการไปฮอดไสแล้วเนาะครับเนาะสำหรับสร้าง ลุงปีเตอร์บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งครับ อาทิตย์กว่าๆแล้วแหละ ต้องไปเบิ่งซะก่อน ว่าเพิ่นสร้างไปฮอดไสแล้วใกล้หรือยัง จักมื้อจั่งสิแล้วนะครับเนาะให้ไปเบิ่งซะก่อนเด้อ อันนี้ทางไปเรือนเพิ่น พี่น้องเริ่มสิจำได้แล้วมั้งนี่ ทางไปเรือนยายเตี้ย เป็นซอยน้อยๆครับบ่แม่นซอยใหญ่รถยนต์นี่จักสิไปแบบใดดอก ถ้ามีรถยนต์ก็สิยากจักหน่อย เที่ยวยาก เข้าบ่ได้ ถ้ามีรถยนต์ก็เข้าบ่ได้ เข้าได้ก็มันก็บ่สะดวก สบายดี สบายดี โอ้ นี่เลยครับ ได้หลายเติบแล้ว หลังคาก็เสร็จไปเรียบร้อย หลังคาเสร็จแล้วก็ ก่อได้ ครึ่งหนึ่งละ ปูน ปูนยังเหลืออยู่เนาะ สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองกระสอบ ปูนยังเหลืออยู่สิบสองกระสอบ ก็แบบ ซักร่องให้ปูนให้ โอเค โอเคครับพี่น้องเพิ่นก็ก่อ ให้ งามพอสมควร ยังเหลืออีกบ่หลายแล้วล่ะสิแล้วแล้วล่ะ ก่อขึ้นสุดสุดนั่นก็แล้วล่ะ เดี๋ยวก่อขึ้นเนี่ยอีกจักหน่อยก็เสร็จ ไม่ใส่ตาหน่าง ใส่ตาหน่าง ตาหน่างก็แล้วแล้ว อันนี้ก็น่าสิได้เอาออกครับหลังคานี่สิถอดออก แล้วก็เฮ็ดห้องน้ำเพิ่มอีกจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็เทพื้นหม้องนี้ ปรับหม้องนี้เทพื้นหม้องนี้ก็เสร็จ แล้ว สร้างห้องน้ำให้ดีๆกว่านี้จักหน่อย เพราะว่าสร้างก็จักสิสะดวกส่ำใด เอาเดี๋ยวเอาพื้นฐานให้มันแล้วซะก่อน ก่อห้องนี้ห้องนอน <coughs> ให้แล้วซะก่อน ใกล้แล้วล่ะพี่น้องใกล้ละใกล้ละ เอาเป็นกำลังใจให้ลุงปีเตอร์นี่นะครับเด้อ ขอให้มันแล้วนะครับ จักให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ เป็นกำลังใจให้หน่อยก็แล้วกันนะครับอยากให้มันแล้วมันเสร็จนะครับสำหรับเฮือนยายเตี้ยนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละยังบ่หลายแล้วล่ะนะ อดใจรออีกจักหน่อยหนึ่งนะครับสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดให้อยู่ เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย ให้เฮือนยายเตี้ยให้มันแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดบางนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆเฮ็ดค่อยๆเติมไปจักเล็กจักน้อยเดี๋ยวก็ดีขึ้นแล้วก็งาม งามแล้วก็สมบูรณ์แบบ นะครับพี่น้อง สู้